แต่ว่าเอฟเฟกต์ปืนมีนะเอฟเฟกต์ยิง มันแถมมาให้ ถ้าจะเอาเอฟเฟกต์บนหัวก็ต้องเสียอีก700
อ๋อ
แพงมาก skin เรือเกมนี้ อันนี้ซื้อมาเก็บเฉยๆเห็นหัวเรือมันเท่ชอบหัวเรือแบ็คโพอย่างเดียวเลยแม่งดูเป็นเรือดีอะ
เฮ้ย อืมโหเรือสวย
มาพี่จะแต่งตัวอะไรก่อนไหมซื้อเสื้อผ้าก่อนไหมพี่มีเงินเท่าไหร่กด Tab ดูอะ
นะกำลัง ไอ้นี่อยู่
โอเค
มีตังค์10,000เอง น่าจะไม่ได้แต่งตัวเลย ไปเลยกัปตัน
จัดไป
เปิดแฟบ
ตอนนี้มันมีไอ้นี่อยู่เงินคูณสองก็คือ ผมไปลองเล่นมาปกติกล่องมันขายได้500กว่ามันขายได้1,500เลย ไม่รู้มันคูณสองไงไม่รู้มันบูทเท่าไหร่แต่ว่ามันจะหมดในวันที่6ของพรุ่งนี้
เออ เออ โอเค โนตี้เรามันกดงี้ไงลืมอ่ะไอ้วงล้ออุปกรณ์อ่ะ
กด Q
กดคิว
กด F กด
โอเค
E ก็เป็นแนวที่โยนของพี่เป็นภาษาไทยปะ
อืม
เสียดายมันแต่งเรือไม่ได้ในไอ้พวกเบาะอะไรพวกที่นอนป้ายอะไรพวกเนี้ย มันต้องไปแต่งในทะเลหลวงก็คือผู้เล่นออนไลน์อ่ะ
อ่า เรียบร้อย
ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยไม่แค่ของแต่งเนี่ย คือ get ปะไม่แค่ของแต่งอ่ะ
ใช่ มันก็เล่น ทีนี้ก็ได้อะ เล่นพีวีคนเดียว ก็มาเล่นออนไลน์
เตรียมตัวรับแรงกระแทก
พุ่งขึ้นไปเลยวิฮี ลุง
มีการโหลดฉาก
เทศาสตร์
เหมือนเกาะจะไม่โหลด
ใช่เหรอะ
มันเป็นไอ้นี่ไงมันไม่โหลดความชัดอะลองส่องกล้องเลยโอเคโหลดละ
ข้างหน้านะ อ๋อ
เหมือนระยะมันไกลเกิน
หอมันยุ่ย ไปทิ้งสมอ
ก็กด Q แล้วก็เป็กบาร์มันจะเป็นการเปิดไอ้นี่ของ quest
อ๋อ
ของเรามันอยู่ก่อนนี้ตามเข็มทิศไป
ตาม โอเครู้เรื่อง
มันสั่นนึกแล้วใกล้ถึงยัง
เข็มทิศมัน
โอเคตรงนี้
กลายเป็นเรดาร์ เฮ้ยผี
หรือเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ผ่านละ มีระเบิด
เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ย โอ้ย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 กูตันอยู่ เฮ้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย ยิมเมอร์
เนี่ยมันระเบิดอะเห็นไหมผมไม่ได้ยิงมันนะแม่งระเบิดเองเฉยเลย
มึงยิงให้มันระเบิดโดนกู ได้แหละได้ treasure มา
หาได้แผนที่มาใช่ เราต้องไปหาอีกหนึ่งบลึง
โอ้โห treasure ขาดด้วยเหรอ
ใช่ต้องไปหาประกอบเรื่อย
เอ้ยแต่งี้ก็รู้นะก่อนไหนอะ
ๆใช่ใช่แต่ว่ามันรู้ก็จริงแต่ว่ามันต้องเก็บให้ครบทุกอย่างเพราะว่าจะได้รู้ว่า
อ๋อ เวทเอ้ยหมู
เออว่าลืมรับ quest ไอ้นี่มาด้วยจับหมูแต่กลัวมันลำบากไงไม่ใช่อะไรเพราะว่า quest เรามันนานเอาไว้ไป quest สั้นๆค่อยจับ
ของแซ่บอะดิ
จะดิ ไว้ย่าง เอาสมอขึ้น
โอ้ยยังเนี่ยแบบไอ้เฮียจะตาย
โอเค
หม้ออยู่ไหนอ๋อนี่
ข้างล่าง
กล่องกระสุน
มันจะอยู่ข้างหลัง พายุซะด้วย เอ้ยโย what the fuck
คาปิบาร่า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 
เออ
คาปิ
ตกใจ เข้ามาไม่มีเสียงตึงหนึ่ง
เอา <laughs> I'm sorry
คิดรับผิดชอบเลย
ขอโทษให้พี่แจโครับผิดชอบแล้วกัน
What the fuck
โชคดีพี่ ทำตันในกัน
เล่นในเนี้ย อะไรนะ
ไอ ไอเนี้ย
อะไรวะ
เนียด เล่นเนียด
เซียฟิป
นะ
ส่วนฉันก็เนียนไง
นะ มันไม่เคยชวนเล่นเลยอยากเล่นด้วยอ่ะ
จอมายัง
มาครับมาครับ
ใจร้ายอ่ะ เออ
จอมาหรือยัง
ยัง
อืม มวยเล่นไง
คืออะไร จอชี้พังเหรอ
อืม จอระเบิด
โอ้โห เสียงอะไรครับ
ความลับ โคตรตึงอะ
เนี่ยเห็นไหม
อะไรคือสิ่งนะ
มันมีคนมาประกาศ หน้าบ้าน
อ๋อ กับข้าวเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
เลือกตั้ง สักอย่าง ไม่ได้ฟัง
เบอร์หนึ่ง ของจี๊ดอะผ่านหน้าบ้านทุกวันเลยเบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่ง
ช่วงเขาเลือกตั้งกันนะ
ก่อนเล็กเนี่ย
อยากดูด้วยอยากมีส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วม
ขอเป็นเด็กกบหน่อยดิ ขอเป็นเด็กกบ
เก๋มีสิทธิ์มายืนค้ำหัว
ขอกอหน่อย พี่ครับพี่ครับทำไมพี่ไม่ทำอันนั้นอะ
มวย
โอ้ เอ้ข้างหน้า
ข้างหน้า แม่งไปเลยอะเอ้ย ใครอุดีด อู
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
แต่ไม่ได้ยินเสียงในเกมอะ
อือฮึเดี๋ยวดูก่อน ก็ปรับอันนั้น
ที่อะไรเกมอะนะ
เป่าเป่าเรือให้หน่อยจะขับ เป่าเสียธงอ่ะ
มาเต้นนินติงติง
วัตถุปักเกมดีปัก ปรับไปเรือให้ตรงๆเอาเลย โอ้พี่ผมตกพี่เป่า เอ้ยต้องกอดไปเลย
เอาไปเรือโลกเอาไปเรือโลกดูตีตามไม่ทัน
หาหนังเงือก
ต้องเปลี่ยนเป็นปืนแล้วอะ ไอ้เหี้ย แม่ง ไม่อยากให้ปืนฉมวกมันกินสล็อตเลยวะ เฮ้ยมีคุณในด้วยเหรอ
มันคือมีดป่า โอเคก่อนนี้ชัดเจน
ไอ้เหี้ย มีคุณในด้วย
ลองขับผ่าน
อะไรของเขา
ลองขับผ่านแล้วมันชี้มาเกาะนี้แล้วแสดงว่าเราอยู่เกาะนี้
โอเครับเรื่องเลย
เข้าตัวใส่ปืนใหญ่แล้วก็ยิงไปได้เลย ง่ายดี
โดนจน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  เจอคนบ้างไหมอ่ะ
เฮ้ย
อะ <laughs> อะไรอ่ะเมื่อกี้เลยทำไม
สัตว์เลย
เฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ไม่ขึ้นแบบ
เอ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
เออช่วยกันหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อุ้ยเชี่ยจะตาย
กู กูต้องขึ้นเรือแป๊บนึง
เล่นจังหวะแบบพอดีเป๊ะ
โอ้ น่าจะใส่สไนมาดีกว่าวะ ไม่โดน โอเคตายตายตายมันตาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เก่งมากพี่ อุ้ยทีเดียวเลยเหรอขี้โกง
เดี๋ยวทำไมผมไม่เห็นวะ หรือว่ามันต้องมารวมที่ผม
จีจำได้ว่าจีเติมเกมนี้ไปแล้วจีก็เลิกเล่นอ่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวไปเลิกเล่นสิ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่
อ้าว
มีชวนเล่นแล้วก็โดนมีบิดอ่ะแล้วก็ลบไปอีก
อ้าวเดี๋ยวมันมีสามตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่เราเก็บอันที่สามเลยนี่อันนี้อันที่สองวะ
ไม่หมายถึงผีอ่ะ
แผนที่อ่ะแผนที่เราทำไมมีแค่สองชิ้นอ่ะ
มันมีสามตัวไม่ใช่เหรอ
มันลงไปหรือเปล่าตัวหนึ่ง
อยู่กับพี่ชิ้นหนึ่งวะ
ก็มัน ไม่นี่ไงเพิ่งเก็บ
โอเค โอเค
เฮ้ยเฮีย
เรา
TNT แม่งยิงไม่โดน
นี่ไงตัวที่สาม
โอ
เบล้
ย สัตว์กระหม่าจริงน้ำ น้ำ
ตุยไปนะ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 
อ่ะ
ยูฮูได้กล่องเดียวเอง
แล้วกล่องนั้นมันอยู่ตรงไหนนะ
หืม
นุตตี้นุตตี้ นุตตี้
หืม
อยากดูไลออนแมน
คืออะไร ไม่ขำอะไรกันคืออะไร
I am Lion Man
ไลออนแมน
จำไกลไม่ได้
มาเวล โอ้ทองเยอะเลย
ใช่ เพราะหนุ่มที่โดนสิงโตกัดแล้วกลายเป็นสิงโตแมนอะ
อ๋ออันนี้คือกุญแจ กุญแจเราต้องเก็บ อันนี้กุญแจเก็บเอาไว้เปิด
คืออะไรอ่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว แถมเหรอ
ของเล่นใหม่เอ้ย
บอกจวนหนึ่งมา
แมลงปีกแข็งซ่อนตัวอยู่ในถ้ำใกล้ๆกับสวนเล็กๆของเกาะ
อันนั้นแหละ
เฮ้ยอะไรวิงวิงอ่ะ
แมลงปีกแข็งซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ
เอ๊ะแป๊บนะโนตี้ฝ่ามืออะไรวะ
หืม ไหน
ไปเก็บของก่อนไป
เอ้ยเอาตกตก
เก็บของ
ไหนวะ
แสงสีฟ้า
อ๋อ
ว้าว
เป็นขวดมั้งขวดแผนที่ลองเก็บมา แต่ผมกำลัง
ฉลามมาฉลามฉลาม
นั่งอ่านกุญแจ
อันหน้ามันใน
พี่โดนแล้ว
พยายามไปดูแผนที่แค่ไหนก็ได้นะ โอเคตรงยาว สอดส่องสายตาเอาไว้พี่อาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้ แบบว่าพวกจระเข้อะไรพวกเนี้ยพวก
เป็นไฟ
ปลาดาวแม่งน่ากลัวจัดอะ
ปลาดาว
อืม พวกปลาดุกอะไรพวกนี้มันโผล่มามัน โดนงำ เอ๊ะอันนี้อะไร
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
Go is new world.
ไปไหน
New world.
โอ
Go
้
New world.
ยมวยเอ้ย
พี่อยากเล่นน้ำเหรอ
ไม่ได้เอาสมวกมา
ทำไมพี่อยากเล่นน้ำมันไม่โดดลงมาทำไม
ไม่ได้เอาสมวกมา
จริง
ครับจินแหละ การเดินทางที่เพลิดเพลิน เราจะเป็นนักล่าสมบัตินะครับเราไม่ใช่โจรสลัด จงจำเอาไว้ พิกกี้แมน <laughs> อะไรนะ
เอ้ย
อุ้ย
ไอ้ตก
เออมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
กูโตอีกแล้
มันไกล
ว
ไม่รู้ไอ้
แม่งเอ้ย
ปืนใหญ่ ชิบหายแล้วพี่เฮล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 
โอ้ยชิบหายเลยกูทำอะไรไม่ได้ กูตกน้ำนางเงือกอยู่ไหน
ช่วยหน่อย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  ผมกำลังขับเข้าไป ให้มันยิงไม่ได้
โอ้ยโอ้โหเกือบโดน
มีสไนปะสอยหัวมันให้หน่อย ข้างบนอ่ะ
จิตไม่สนเลยกูมีแต่เนี่ย
มันมีทุกคนแค่ไปเปลี่ยน
อ้าวมันไม่ยิงแล้ว
มันยิงไม่ได้ไงเราอยู่ต่ำ ยิงสมองอะไรกันปลอดภัยแหละแต่ขาออกต้องยิงก่อน
ไอ้มีดนี้มันสามารถพุ่งได้ปะ
ไม่ได้มั้งไม่รู้เลย
มัน อ๋อไม่ได้
เฮ้ยลืมเก็บกุญแจมาเวนเฮ้ย
พุ่งไม่ได้ไม่เหมือนดาบใหญ่ เจ็บ
ประตูอยู่ไหนวะ อ๋อรอ
ประตูเอ้ยประตู อยู่ทุกรูทุกหนแห่งนี่ไงด้วง
นี่ด้วง
เนี่ยด้วง เนี่ย
อ่านไว้กัน ในถ้ำกับส่วนเล็กๆของเกาะ ให้อยู่แถวนี้ปะเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งปา
สัตว์
อย่าเพิ่งปาออกมาก่อนไกลๆก่อน เดี๋ยวตุย หนีให้
ยิง
เฮ้ย
ไอ้นิวตีเราตายหากันหมด
ไม่ไม่ไม่มันกระสุนมันด้านเมื่อกี้ยิงไม่ออก
วีอตายห่าวีอตายห่า
เมียวตายค่ะ
ต้องหาแท่นใส่กุญแจมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอ่ะ
มันจะเป็นตะปุ่มตะปุ่มลงไปแบบสี่เหลี่ยม อันนี้ก็ด้วงอันนี้ก็ด้วงเหมือนกันนี่ไงมาตรงนี้
ไหน อ่ะอ่ะไอ้เหี้ยอะไรทีอะไรเฮ้ยกด control ทำไม
เราจะเปิดประตูนี้3 2 1
เยเค
เย้
โอ้ มาครับผม
ได้ตังค์เติมตั้ง25เนี่ย
แล้วนี้เราต้องใช้อะไร รอปะ เราต้องสวดมนต์พี่หยิบกีตาร์ขึ้นมา อะ
อ่ะ
เร็ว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 ต้องทำเวลาต้องทำเวลาหาเหรียญหาเหรียญหาเหรียญมันจะเป็นเหรียญกลมๆ
เหรียญกลม
เนี่ย
เออพี่เอาสมบัติออกไปก็ได้เดี๋ยวผมหาเหรียญเองผมเจอแล้วเหรียญหนึ่งเอาสมบัติตรงกลางนี่ออกให้หมด มงกุฎ
ๆทองมีทองด้วย
งง
ข้างล่างมงกุฎ
มีทอง
เก็บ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 เราต้องทำเวลาเดี๋ยวผมหาเหรียญเองพี่เอาสมบัติออกไปข้างนอกให้หมดเร็วๆเลย
ก็เลยที่แย่งไม่ใช่ขออุ้มเมื่อกี้ นึกว่าจะยกไปเอง
ไม่มันบัง อันนี้ลูกโซ่โซ่เดียว แล้วก็นี่ไง เฮ้ยใส่ดิ เฮ้ยใส่ดิ อันนี้เป็น ล็อกกุญแจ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 มงกุฎมงกุฎโซ่ล็อกกุญแจมงกุฎ
อ่ะ
มงกุฎ มงกุฎ
เราจะขึ้นตรงนั้นยังไงอะ แนวสมบัติมันอยู่บนนั้น นี่เหรอ
อือฮึ
มงกุฎ ล็อกโซ่กุญแจ มงกุฎ โซ่ ล็อกกุญแจ มงกุฎโซ่ล็อกกุญแจก็อันนี้ไม่ใช่เหรอมงกุฎโซ่ ล็อกกุญแจทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยว มงกุฎ โซ่เดี่ยว ล็อกกุญแจ
เอ้ยเลย
เอาสมบัติออกไปให้ได้เยอะสุดผมกำลังพยายามแก้ ไอ้เชี่ยนี้อยู่ ทำไมไม่ได้อะ มงกุฎ เดี๋ยวนะ มงกุฎ โซ่เดี่ยว ล็อกกุญแจ อ๋อล็อกกุญแจลงไม่ใช่ล็อกกุญแจขึ้น มึงหลอกกูงี้เลยเหรอ เออ เร็ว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 เฮียมึงเปิดเร็วๆดิ ไปเร็ว
สมบัติเยอะมาก
เก็บมาข้างนอกให้หมดเก็บเหรียญไปไฟฟ้า นี่ไงเก็บทองบนนี้ได้ ได้เยอะปะ
หากล้อง
ได้200เอง
ไม่มีหมดแล้ว กล่องหมดแล้ว ปะ
มันจะมีสมบัติเล็กๆอยู่นะ
ไม่แล้ว
สมบัติเล็กๆเก็บไปหมดยังอะหมดแล้วใช่
น่าจะหมดแล้ว
ไปเก็บทองนี่เก็บทองให้หมดก่อนประตูยังไม่ปิด
กิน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 
โอ่งกระดูก
คือ ปิ้ว
Let's go กลับเรือ
จะได้เหรอมีปลา จำ
คือ ไม่มีเสียงอะที่พากเสียงให้
อุ้ย
<laughs> โอ้ย
เอาพี่เป็นไรอะ
นึกว่ามันจะมืดนะ
มึงตีหมวย
เฮ้ยโดนอะไรยิงอะ
แม่งเอ้ยเลือดกูเต็มเต็มของกูอยู่ดี
ปิ้ว
ๆอ่ะ
ปิ้ว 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 ไม่ต้องมีคนรอเก็บแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
หมายถึงไง
หรือว่านุชตี้รอเก็บอยู่ข้าง
ไม่มันนั้นเอาไว้พวกเนื้อพวกอะไรมันต้องเก็บ แต่ถ้าเป็นกล่องมันขึ้นเลย
ๆอ๋อเหรอ จำไม่ได้นี่เดี๋ยว แล้วพวกของชิ้นเล็กอะ <laughs> ไม่ถึงเหรอ
นี่ไงขึ้นมาแล้วเนี่ย
นี่
อ๋อขึ้นมา
ไว้ใส่กล่องให้มาแล้ว
หมดยังอะ สองกล้อง ฮะ ลูกดอกเหรอนึกว่าไฟ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เอามันใช้นิ้วเล็งโอเค เดี๋ยวละ
แต่ ไหนนิ้วไหน
เนี่ยนิ้วที่ชี้เห็นไหม
อ๋อนิ้วอีกมือนึงอะนะ
ใช่ เดี๋ยวละ
มี snipe ไหมไปเปลี่ยนปืนให้เป็น snipe อะไรก็ได้เอาไว้ยิงไอ้ปืนนั่นนะข้างบน
แล้วเราจะไปไหน
เราจะไปเอาโพส
เราเอาโพสต์อยู่ไหนวะ
เอาโพสที่ใกล้สุดอยู่ซ้ายเรา ตรง mark ทางอย่างเดียว
มันจะหักเลย ข้างหน้าเป็นเกาะ
อันนี้เป็นที่ขายปลาไอ้เจตรงนี้ที่ข้างซ้ายเราเนี่ย
ตัวนี้ก็เหรอ
อันนี้เราไปเป็นเอาไว้เรา quest ตกปลาขายปลารับตรงนี้แหละ
เป็นนูนเนย
ก็
ทำไมท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดวะ เพราะว่าอังกอร์เนี่ย
ก็ของกล่องที่แพงที่สุดขอกล่องที่แพงที่สุดขอกล่องที่แพงที่สุดขอกล่องที่แพงที่สุดจะดูราคา โอเค พี่ทำตามผมนะ อ้าวพี่ทำก่อนกูอีก
<laughs> เอ้าคุณตก <laughs> พี่ยังไม่ได้แบกกล่องมา
ไปแบกกล่องสิครับ ได้อะไรอ่ะ
ของเล่นใหม่มันเยอะ
โอ้ 2,600
มันเดียว
2,600เลย วิ่งเลย ดุเกิน
เดี๋ยวมันส่งตัวไง
กด AD
เดี๋ยวขายตรงไหน
นี่ไง Go Holder Go Holder อันนั้นไม่ใช่
อันนี้อ่ะ โกฮอดเดอร์
ตรงนี้
โกฮอดเดอร์
400โอ้ก็ถูกแต่ก็ได้อยู่ ถือว่าเพิ่มเวล
100เดียว ส่งตัวไงอ๋อ AD อ่ะ โอเค ใครปิดไฟอะ มองไม่เห็น
คิดว่าใคร
กูเอง
Let's go <laughs> เออ มันว่ะ มันแก้ว วิ่ง ใครเขาเดินเดียวหยอกกันครับ เขาวิ่งกันหมด หลังจากนี้ผมกับเพื่อนก็ไม่ได้ฟาร์มต่อแล้วนะก็ไปพักกัน เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันดู part 2ครับ ผมว่า คลิปมันยาวไปแล้ว